สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Andy James Channel นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นคิวเลนกันนะครับ บอกให้เล่นเมดตาแก่ไม่ใช่บอกว่าใครแก่ มาก็รีแรงใหม่ละก็เล่นๆไป นะมันยังไม่โดน nerf เราก็ควรจะเล่นไป โอ้โหเข้าข้างหลังไม่โดนเลย พยายามฟันข้างหลังให้โดนไว้นะครับเล่นตัวนี้นะก็น่าจะรู้ๆกันแหละคงไม่ต้องแนะนำอะไรกันเยอะแต่ผมก็ฟันไม่ค่อยโดนหรอก เมดผมโดนแล้ว ไม่ต้องเดินมากก็ได้นะรอ skill 2กับ skill 1มัน cooldown นะครับแล้วก็ค่อยใช้พร้อมกันนะ เดี๋ยว ข้างล่างเป็นสกัด โอ้โหโดนละ คนละน้อยกว่าแล้วนะตอนนี้ แคลรี่ก็ตาย ไม่มีตัวแบบ ยิงอยู่ไกลๆอ่ะ ไม่ทันแล้วครับนะ แจกจังตายก็ โอ้โหเลือดน่าโดนมาก โอ้โหไม่รู้มันวาร์ปอยู่ในป่า ไม่งั้นได้นะ ไปเพื่อนมันแล้วเดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มก่อน มังกรเล็กน่าจะได้อยู่นะ โอ้โหมันมาโซนวะ ไม่ผมโดนตลอดเลย เหมือนมันไม่รู้ว่าเจอกับตัวอะไรนะ ไม่ต้องให้บูนะถ้าเป็นแบบนี้นะครับเอาไปก็เขาเอาไปแจกแน่นอน ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องให้นะ รอเขาเล่นให้ดีก่อนแล้วค่อยให้เขา ให้ตอนนี้ไม่มีประโยชน์เลย ผมว่าตายรัวๆนะ เอาไปก็เอาไปแจกแน่นอน 100% มาหน่อยเว้ย ไม่ผมยังไม่ให้คุณหรอกตอนนี้
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
โอ้โหเดี๋ยว skill เพิ่ง cooldown เสร็จใจเย็นดิ อุ้ยติดคืออีกเอา ตามไม่ทันวะ โอ้พลาดเยอะเลย
The stench of morals pervades this place.
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
Power is everything.
โอ้ยเดี๋ยวไม่รู้จะไปช่วยใคร เอาดิเอาดิเอาดิได้อยู่นั่นน่ะ สวยอยู่ ตอนนี้ไม่มีเลือดนะ
Politics is not about right and wrong.
เอ้ยถอยก่อนโอ้โห
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
โอเคกดอันตีไม่ทัน ช่างมัน เมด15แล้ว แจกเชี่ยเชี่ยเมด โอ้ย
Munaho Makaparan, Ikabanin.
ผมจะไม่ให้บัฟฟ้ามันแล้วนะเอาไปมันก็แจกอะ รับไว้เองก่อนแล้วกัน เอามังกรเดี๋ยวยังไม่ตายหรอก จะตายก็ไม่ตายนิดเดียว กัดเกิดนะครับถ้าเราฆ่าสกัดได้จะดีนะได้ชัตดาวน์สักหน่อย
Underestimating me will be your last mistake.
An ally has been defeated.
Is everything.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
คนน้อยกว่าแม่งสู้ดีจังเลย
Politics is not about right or wrong. It's about winning and losing.
ไม่จำเป็นนะเกมนี้ไม่จำเป็นต้องเอาเลยเมดตัวนี้นะครับคือแบบแจกมากนะมั่วเลนด้วย
Your tower has been destroyed.
The stench of morals pervades this place.
Enemy dominating. Shut down. Double kill.
คือแบบโคตรแจกอะเมดผมอะช่างมันเถอะนะขอตั้งใจเล่นก่อน
Team has destroyed a tower.
โอ้โหตี
An ally has been defeated.
ผมทำดีผมคิดว่าผมทำดีที่สุดแล้วแหละแต่ก็อาจจะไม่สุดช่างมัน เล่นเท่าที่เล่นได้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ต้องเอาป้อมกลางก่อน ไม่ได้วะพอมดอยู่เดี๋ยวโดนสตันอีก
The stench of
เอามังกรก่อนนะ
this place.
ทันอยู่ทันอยู่
I get stronger, you die.
ผมเปิดตีทำไมวะเนี่ย
Oh.
เราไปช่วยกลางก่อนนะครับ
Onslaught. An ally has been defeated.
เชป้อมแตกอยู่
Your team has destroyed a
โอ้เอลสูแรงแล้วด้วย
double kill.
ตอนนี้ก็ให้ buff mage ได้แล้วแหละอยากได้แค่มันไปนะ เริ่ม late แล้ว น่าจะทำอะไรได้บ้างแล้วแหละ
Politics is not about right and wrong. It's about winning and losing.
Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new track and a new start.
I will enjoy this.
Just let your mind loose from the new stuff. Drunk off the goose, yeah, thinking that I'm Tupac. Getting caught with a few thoughts, 'cause I'm too raw. Off the speakers can't even handle
เดี๋ยว
Pervades this place.
An enemy has been defeated.
โอ้โหเลือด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 เดี๋ยว เจ็บเจ็บ ให้เพื่อนตามเก็บไปนะ
So let me
หาจังหวะดีๆ ไม่ใช่ไม่อยากเข้าหรอกแต่บางจังหวะมันก็เข้าไม่ได้จริงๆ
Your team has destroyed a tower.
ถอยก่อนถอยก่อน
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
เดี๋ยว คิวเลนฝั่งมันเกิดว่ะไม่เสี่ยงดีกว่านะ ตายเลย
Nothing is truly sacred.
จังหวะนี้น่าเอาคองมากเลยเนาะ
Politics is not about right and wrong. It's about winning and losing.
มาหมึกโซนหน่อยเพื่อน ก็ยืนตีอยู่ข้างหลังนี่แหละแต่ก็ต้องระวังหน่อย มันก็จะเสียวๆหลังนิดนึง โอเคแกกมาโซนละ
Enjoy this.
เริ่มกระตุกเริ่มมีความกระตุก เรารอจังหวะดีๆนะ
Pervades this place.
Taking that crown from you.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
Break it all down for you.
โดนดูดเมื่อกี้ โอเค เอ้ยจบไปได้ด้วยดีเกือบไป คือแบบเมดตายเยอะเกินอะต้นเกมอะ แล้วก็ไปแบบเดินเหมือนเดินมั่วๆไงไม่รู้ลงไปล่างอะไรแช่อยู่ล่างมันก็ไม่รู้ ไปด่าไปบ่นคนนู้นคนนี้อีกไม่ช่างมันเถอะนะเอาเป็นว่าก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหลังจากที่หายไปนานช่วงปีใหม่ <laughs> กลับลงคลิปตามปกติแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. I got so many bars, call it kamikaze. Ain't nobody ever gonna ever stop me. And I know that I could be a little cocky. That's the byproduct of hard work, no it's not free. I'm at a top speed, I think you lost me. Do not cross me, I keep dropping all these hits and I know that they watching. They keep showing up in my place, always knocking. Knock, knock, bitch, I've been standing right here. Been over 3 years and now you just got here, man. Get me a beer and open up the mirrors. Let me show you now what you've been missing for years. Call it premiere, I can take a boy's name.